สวัสดีครับกับผมนักศึกษาวิชาทหารอับรันแจรีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของการฝึกครับ ก็วันที่ สิบ แล้วครับ ก็ถือว่าเวลาเนี่ยได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยครับผม แล้วก็ในช่วงเช้านี้ครับก็จะเป็นพิธีปิดนะครับผม ส่วนในด้านของบรรยากาศพิธีปิดเนี่ยจะเป็นยังไงมีอะไรบ้าง ก็เตรียมรับชมกันได้เลยครับ
พยายามหยุดไว้ยังไงสุดท้ายก็กลายเป็น เปรียบเสมือนรักแท้ที่รักเพียงใดสักวันก็ต้องแยกย้ายกันไปไม่ว่าจะเป็นหรือตายยังไงสุดท้ายก็คงต้อง
มายืนพร้อมกัน
ที่เหลือคือ
ณ สถานที่แห่งนี้
ความหลังดีๆจดจำเรื่องราวเราสองเคยมีและทำได้เพียงเฝ้ารอเจอกันที่ปลายสายรุ้งอีกครั้ง
ในฐานะ ผู้ที่สำเร็จการศึกษา จึงนับได้ว่านักศึกษาวิชาทหารทุกนาย เป็นผู้มีความเสียสละ
ยามฟ้ามืดไร้แสงส่องทางในยามฟ้าสางสว่างส่องสดใสหมดทั้งใจมีไว้ให้เธอเท่านั้น
มึงทำอย่างนั้นกูก็ตายพอดี
มาทั้งโลกเธอลอยและลงไปใจนี้ยังคงรอวันที่เราหวนกลับมาพบกัน เรากลับมารักกันเคียงได้เหมือนกัน อืม ผมขอร้องฟ้าให้รักสมใจแต่ในทันใดที่ได้มาครองก็มองไม่เห็นแม้ความทรงจำดีๆที่เคยได้
Right hand working.
ทั้งสองใช้คำว่ารักยังไม่ระวังสายไป ข้างในคำว่าลึกซึ้งไม่เหลือร่องรอยความรักแท้จริงต่อไป จากการเฝ้ารอ
ครับผมก็หลังจากได้รับเกียรติบัตรนะครับในพิธีการมอบเกียรติบัตรเนี่ยก็เรียกว่าเกียรติบัตรเนี่ยโอ้สวยงามจริงๆครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นพิธีปิดนะครับ ซึ่งท่านประธานเนี่ยก็จะให้โอวาทครับผม
ฉันคงไม่อาจรื้อฟื้นจบลงตรงนี้ให้รักที่แท้จริงได้บังเกิดสักครั้ง รักแท้ไม่หวังจะได้ครอบครอง